เราเห็นแซนปกติจะอยู่กับ Hermes ภาพในเน็ตอะจริง ๆ แล้วชีวิตจริง ๆ คือแบรนด์เนมตลอดเหรอ
สบาย ๆ ค่ะ
เราไม่ได้เป็นสาวแบรนด์เนมใช่ไหม
ไม่ค่ะ
ไม่ได้ติด glam ใช่ไหมคะ
ก็ไม่ หลัง ๆ มาไม่ค่อยแล้วค่ะ
แสดงว่าเมื่อก่อนยอมรับ
ใช่ เมื่อก่อนนิดหน่อย
ทุกวันนี้มีกี่ใบบนห้องนอนในห้องสะสมไม่กี่ใบ
<chuckles> พอมีบ้างค่ะ
กี่ใบ มีบ้างนะกี่ใบ
เออ พอมีนิดหน่อยค่ะ
นิดหน่อย
ใช่
แต่เดี๋ยวนี้บอกพอโตแล้วก็เฉยๆกับแบรนด์เนม
เบื่อ ไม่ค่อยมีโอกาสได้ใช้ด้วยค่ะ วัน ๆ ก็อยู่แต่กับบ้านเลี้ยงน้อง อะไรอย่างงี้ค่ะ
คำว่าเลี้ยงน้องคือหมา
ใช่
คุณผู้ชมหลายคนไม่รู้เลยว่าแซนมีอาชีพเพาะสุนัข
ค่ะ
เพาะนก และมีอะไรอีก
ปลาค่ะปลา
ปลา
ใช่
นกเป็นนกอะไรอ่ะ
นก Macaw
อ่า
ค่ะ แล้วก็นก
นกมาคอ นกแก้ว
ใช่ค่ะ นกแก้ว เป็นนกแก้ว ใช่ค่ะ
แล้วก็น้องหมาอันนี้พันธุ์อะไรคะ
ค่ะ เป็น cane corso ค่ะ
ตัวนี้กี่บาทจ๊ะ
แปดหมื่นห้า
แปดหมื่นโอ้
ใช่
อย่างนกนี่ อย่างมาคอตัวนี้นี่เท่าไหร่คะตัวหนึ่ง
ก็ เอ่อ มีตั้งแต่แสนกว่าบาทจนถึงแบบ สอง สาม สี่แสน ห้าแสน อะไรอย่างงี้ก็มีค่ะง่ายกว่า
แสดงว่าใครเมาส์มอยว่าอุ้ยคนนี้เนี่ยลูกไฮโซพ่อรวยแม่รวยไม่ต้องทำมาหากินไม่จริง
ไม่จริงค่ะ ไม่จริง
นี่คือทำมาหากิน
ทำด้วย